สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจความคิดกันในวันนี้นะครับ ประเด็นที่เราจะมาคุยกันแบบเข้มข้นเลยก็คือ แนวคิดที่ว่าทำไมบางทีเนี่ยการที่เราเก็บเป้าหมายไว้กับตัวเองเงียบๆเอ่อมันอาจจะนำไปสู่ความสำเร็จได้ดีกว่าการป่าวประกาศให้ใครต่อใครรู้ เราก็ไปรวบรวมมุมมองที่น่าสนใจมาจากหลาย ๆ แหล่งเลยครับ ทั้งคลิปวิดีโอมีบทความด้วยที่พูดถึงเรื่องพลังของการทำงานแบบเอ่อในเงามืด แต่ว่าผลลัพธ์ออกมานี่สว่างจ้าเลย เคยเอะใจกันไหมครับว่าทำไมบางครั้งเนี่ยคนที่เรามองว่าเขาประสบความสำเร็จมากๆเลยนะ กลับดูเหมือนทำงานเงียบๆอะครับ ไม่ค่อยโพสต์ ไม่ค่อยเล่าอะไรเท่าไหร่ จนกระทั่งแบบผลงานมันออกมาให้เห็นกันเต็มๆตาไปเลย วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูครับว่า อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังแนวทางที่เอ่อมันดูเหมือนจะสวนกระแสสังคมในยุคนี้เหมือนกันนะ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่ามันไปเกี่ยวกับเรื่องกลไกทางจิตวิทยาของเราเองด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องการรับมือกับสภาพแวดล้อม หรือแม้กระทั่งการบริหารพลังงานของเราเอง การสำรวจของเราวันนี้ก็จะพาไปดูค่ะว่า การที่เราปิดปากเงียบเรื่องเป้าหมายส่วนตัวเนี่ย มันมีข้อดีซ่อนอยู่อย่างไรบ้าง โดยเฉพาะในการรักษาโมเมนตัมหรือว่าแรงส่งในการลงมือทำจริง ๆ ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยดีไหมครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นเหมือนกับดักที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ นั่นก็คือผลกระทบทางจิตวิทยาของการบอกเป้าหมายให้คนอื่นฟัง มีแหล่งข้อมูลได้ชี้ประเด็นไว้น่าสนใจมากเลยครับว่า ทันทีที่เราเล่าความฝันหรือเป้าหมายให้ใครสักคนฟังเนี่ย สมองเรามันจะตอบสนองเลยนะ ด้วยการหลั่งสารแห่งความสุขออกมา คือโดพามีน
ใช่ค่ะ มันคือความรู้สึกฟินนะคะที่เกิดขึ้น คล้ายๆ กับว่าเราได้รับคำชมหรือว่าการยอมรับทางสังคมไปแล้ว สมองส่วนที่รับรู้เรื่องรางวัลมันทำงานขึ้นมาเลย เหมือนกับว่าเราได้รับเครดิตจากการพูดถึงเป้าหมายไปแล้ว ทั้งๆที่ เออจริง ๆ เรายังไม่ได้เริ่มลงมือทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยด้วยซ้ำ อันนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าความพึงพอใจล่วงหน้าหรือ premature satisfaction
อ๋อ ครับครับ ความรู้สึกฟินล่วงหน้านี่เอง ซึ่ง ซึ่งมันอาจจะเป็นตัวการสำคัญเลยใช่ไหมครับ มันเหมือนกับเราไปแฮกระบบแรงจูงใจของตัวเอง พอพอสมองมันรู้สึกว่า โอเค ได้รับการยอมรับแล้วสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วอะไรแบบเนี้ย ความกระหายหรือว่าแรงผลักดันจริง ๆ ที่จะต้องลงมือทำเพื่อให้เป้าหมายนั้นมันสำเร็จจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะลดน้อยถอยลงไป นึกภาพตามอย่างคนที่ประกาศว่าจะลดน้ำหนัก แล้วก็มีคนมาชมว่า โอ้ยดีจังเลยสู้ๆนะ สมองอาจจะรู้สึกดีไปแล้ว จนแรงฮึดที่จะต้องไปออกกำลังกาย หรือว่าคุมอาหารจริง ๆ มันแผ่วลงไปซะงั้น
ถูกต้องเลยค่ะ มันอาจจะเป็นคำอธิบายได้เลยนะว่าทำไมบางคนถึงดูพูดเก่งมาก วาดฝันได้สวยหรูเลย แต่ว่าผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ กลับไม่ค่อยปรากฏให้เห็นเท่าไหร่ เทียบกับคนที่อาจจะดูไม่หวือหวาเลย ไม่ค่อยพูดอะไร แต่กลับสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จแบบเงียบๆ แนวคิดเรื่อง silent hard work loud success นะคะหรือการทำงานหนักในความเงียบ แล้วให้ผลลัพธ์มันส่งเสียงดังเอง ก็เน้นย้ำหลักการนี้เหมือนกัน คือให้ไปโฟกัสที่การกระทำไม่ใช่การประกาศค่ะ
การที่เราตระหนักถึงกับดักทางจิตวิทยาอันนี้นี่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันเกิดขึ้นแบบเราไม่รู้ตัวจริง ๆ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าการบอกเป้าหมายมันส่งผลต่อจิตใจเราแบบนี้ แล้วมันส่งผลต่อการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆ ยังไงบ้างล่ะครับ นี่ก็น่าจะเป็นประเด็นที่สองที่เราจะคุยกัน คือเรื่องของอิทธิพลภายนอกที่ไม่พึงประสงค์เนี่ย
ค่ะ คือการเปิดเผยเป้าหมายของเราออกไปเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเปิดประตู รับคำแนะนำจากคนรอบข้างเข้ามาเลยนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแต่ด้านบวกเสมอไป แหล่งข้อมูลก็ชี้ให้เห็นว่า เราอาจจะต้องเจอกับคำแนะนำที่เราไม่ได้ขอ หรือคำวิจารณ์ที่มันบั่นทอนกำลังใจ หรือแม้กระทั่งคำดูถูกที่มาจากอคติ หรือความไม่เข้าใจของเขาก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับนึกภาพตามออกเลย อย่างเช่น สมมุติเราบอกเพื่อนว่าจะลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัว สิ่งที่อาจจะตามมาก็คือ เฮ้ย เสี่ยงไปไหม งานประจำก็ดีอยู่แล้วนะ เธอไม่น่าทำได้หรอกตลาดนี้แข่งกันดุเดือดจะตาย อะไรแบบนี้คำพูดพวกนี้แม้บางครั้งอาจจะมาจากความหวังดีจริง ๆ นะครับ แต่ว่ามันก็สะท้อนมุมมองประสบการณ์หรือแม้แต่ความกลัวของคนพูดเอง ไม่ใช่ของเราเลย แล้วมันก็อาจจะบั่นทอนความเชื่อมั่นของเราได้ง่ายๆเลย โดยเฉพาะถ้าเป้าหมายนั้นมันยังเป็นแค่ไอเดียแบบเพิ่งเริ่มต้นมาก
ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะคือเสียงเหล่านี้มันไม่ได้แค่ทำให้เรารู้สึกแย่ลงเท่านั้นนะ แต่มันอาจจะเข้ามาแทรกแซงกระบวนการคิดและการตัดสินใจของเราได้จริง ๆ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดมีคนที่เรานับถือมากๆ มาบอกว่าเป้าหมายของเรามันผิดทางหรือเป็นไปไม่ได้ เราอาจจะเริ่มลังเลเริ่มสงสัยในตัวเอง หรืออาจจะพยายามปรับเปลี่ยนเป้าหมายเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากเขา จนสุดท้ายเราอาจจะไปถึงจุดหมายที่คนอื่นพอใจก็จริง แต่ตัวเราเองกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ
อ้าว กลายเป็นว่าเรากำลังทำตามความคาดหวังของคนอื่นไปซะงั้น ไม่ใช่ความตั้งใจของตัวเองจริง
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ ไม่มีใครเข้าใจเส้นทางความฝัน หรือแม้แต่บาดแผลที่เราเคยผ่านมาได้ดีเท่าตัวเราเองอีกแล้วคำแนะนำจากภายนอกจึงต้องฟังอย่างมีวิจารณญาณมากๆเลย การเปิดรับฟังมากเกินไปโดยที่เราไม่ได้กลั่นกรองเนี่ย อาจทำให้เราหลงทางจากเสียงของหัวใจตัวเองได้ง่าย ๆ เลยค่ะ การปกป้องเป้าหมายในระยะเริ่มต้น ก็อาจจะหมายถึงการปกป้องมันจากเสียงเหล่านี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเสียกำลังใจอย่างเดียว แต่คือการเสียทิศทางไปด้วยซ้ำซึ่งตรงนี้มันก็นำเราไปสู่ประเด็นที่ สาม ได้อย่างน่าสนใจเลยนะครับ คือแล้วพลังที่แท้จริงของการทำงานในความเงียบเนี่ย มันให้อะไรกับเราบ้าง
ค่ะ เมื่อเราเลือกที่จะไม่ป่าวประกาศเป้าหมายออกไป แต่หันมาทุ่มเทพลังงานให้กับการลงมือทำแบบเงียบๆแทนเนี่ย สิ่งแรกเลยที่เราจะได้คือ สมาธิค่ะ ความเงียบในที่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเสียงนะคะ แต่คือการปราศจากเสียงรบกวนทางความคิดและอารมณ์จากภายนอก เราไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการอธิบาย การตอบคำถาม หรือแม้แต่การแก้ต่างให้กับคนที่ไม่เข้าใจ หรืออาจจะไม่สนับสนุนเราด้วยซ้ำไปค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าเราได้สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองได้โฟกัสกับสิ่งที่ต้องทำจริง ๆ แบบนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แหล่งข้อมูลหลายชิ้นเลยนะคะ ต่างก็ชี้ให้เห็นประโยชน์ของการมีสมาธิจดจ่ออย่างลึกซึ้ง หรือ deep focus ซึ่งมักจะเกิดขึ้นได้ดีกว่าในสภาวะที่ปราศจากสิ่งรบกวน ลองนึกถึงภาพนักเขียนที่ปิดตัวเองเพื่อเขียนงาน หรือนักวิทยาศาสตร์ที่หมกมุ่นอยู่แต่ในห้องแลบนะคะ การตัดขาดจากสิ่งเร้าภายนอกชั่วคราวเนี่ย มันช่วยให้พวกเขาสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาได้จริง ๆ
ครับ แล้วนอกจากการมีสมาธิแล้วเนี่ย แนวคิดที่ว่าการเติบโตที่แท้จริงมักเกิดขึ้นในความเงียบ ที่หลาย ๆ แหล่งข้อมูลพูดถึง มันมีความหมายอะไรอีกบ้างครับ
มันยังหมายถึงการมุ่งเน้นไปที่กระบวนการแล้วก็การพัฒนามากกว่าภาพลักษณ์หรือการนำเสนอด้วยค่ะ คนที่ทำงานเงียบๆมักจะใช้เวลาไปกับการฝึกฝน การแก้ไขปัญหา การเรียนรู้จากข้อผิดพลาด แล้วก็ปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่อง คือพวกเขาไม่ได้กำลังสร้างเรื่องเล่าเกี่ยวกับความสำเร็จนะคะ แต่พวกเขากำลังสร้างความสำเร็จนั้นขึ้นมาจริง ๆ ทีละก้าวทีละขั้น ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับหลักการพื้นฐานที่ว่าการกระทำดังกว่าคำพูดที่ปรากฏอยู่ในทุกๆ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเลยค่ะ
พอพูดถึงการกระทำดังกว่าคำพูดนี่มันก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นจริง ๆ นะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่จะพิสูจน์คุณค่าได้ดีที่สุด ก็คือผลงานที่มันจับต้องได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู ทีนี้มันมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการไม่พูด คือเรื่องของการปกป้องเป้าหมายของเราเอง อันนี้มันเป็นยังไงครับ
มุมมองนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เปรียบเป้าหมายหรือความฝันที่เพิ่งเริ่มต้นของเราเหมือนกับต้นกล้านะคะ ที่มันยังอ่อนแอยังบอบบาง ต้องการการดูแลเป็นพิเศษเลย การที่เรารีบนำมันไปป่าวประกาศให้คนอื่นรู้เนี่ย ก็เหมือนกับการที่เราเอาต้นกล้าเล็ก ๆ นั้น ไปตากแดดจัดๆ หรือว่าไปเจอลมพายุก่อนเวลาอันควร ก่อนที่รากของมันจะแข็งแรงพอที่จะยืนหยัดได้อะค่ะ
นึกออกเลยครับคำพูดง่าย ๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย เช่น เพ้อฝันน่า หรือใครๆก็คิดแบบนี้แหละ แต่ทำไม่ได้หรอก อะไรพวกเนี้ยมันอาจจะเหมือนลมกระโชกแรงๆ ที่พัดต้นกล้าจนล้มได้เลย โดยเฉพาะถ้าคนฟังเองก็ยังมีความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ลึกๆด้วยแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ และมันไม่ใช่แค่คำวิจารณ์โดยตรงเท่านั้นนะคะที่อันตราย บางครั้งเนี่ยการเปิดเผยเป้าหมายออกไปอาจนำไปสู่สถานการณ์ที่มันซับซ้อนกว่านั้นได้อีก ความเป็นไปได้ที่เราจะเจอคนฟังที่อาจจะรู้สึกอิจฉา หรือไม่พอใจลึกๆกับความสำเร็จที่อาจจะเกิดขึ้นของเราก็ได้ แม้ว่าภายนอกเขาจะดูยิ้มแย้มสนับสนุนเราอย่างดีก็ตามนะคะ
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าบางที่คนที่เรารีบไปเล่าให้ฟังเนี่ย อาจจะไม่ได้อยากเห็นเราสำเร็จจริง ๆ อย่างนั้นหรือครับ
ก็เป็นไปได้ค่ะ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ซับซ้อนนะคะ บางทีความสำเร็จของคนอื่นอาจไปกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างในใจของคนฟังได้ เช่น ความรู้สึกว่าตัวเองยังทำไม่ได้ หรือความกลัวว่าเราจะนำหน้าเขาไปไกลกว่า นอกจากนี้ยังมีกลุ่มคนที่อาจจะไม่ได้อิจฉาหรอก แต่ก็พร้อมที่จะรอซ้ำเติมถ้าเราเกิดพลาดพลั้งขึ้นมา พวกเขารอที่จะพูดว่า เห็นไหม บอกแล้วว่าอย่าทำอะไรแบบนี้นะคะ การเก็บเป้าหมายไว้กับตัวในระยะแรก ๆ จึงเหมือนกับการสร้างกรอบป้องกันที่มองไม่เห็นขึ้นมา ปกป้องต้นกล้าของเราจากทั้งศัตรูที่เปิดเผย และศัตรูที่อาจจะซ่อนเร้นอยู่ รวมถึงพลังงานลบต่างๆ ที่อาจจะเข้ามาบั่นทอนเราโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยค่ะ
โห ฟังดูแล้วการเงียบไว้ก่อนเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องของการมีสมาธินะครับ แต่มันคือกลยุทธ์การบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่งเลยนะเนี่ย ซึ่งมันก็พาเรามาถึงประเด็นสุดท้าย ที่น่าจะเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ คือแก่นแท้ของความสำเร็จที่มันยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย มันอยู่ที่ไหนกันแน่
ค่ะ จากการสังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนะคะ โดยเฉพาะแนวคิดเรื่อง silent work loud success เนี่ยคำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือ ความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืน มันไม่ได้เกิดจากการประกาศเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ หรือการพูดจาที่ดูน่าเชื่อถือเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันเกิดจากการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ เกิดจากการมีวินัยแล้วก็การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง
การใช้ภาพเปรียบเทียบเรื่องการเข็นครกขึ้นภูเขาได้เห็นภาพชัดมากเลยครับ อันนี้ผมชอบมาก คือถ้าเราเข็นเข็นหยุดหยุดเนี่ย ครกมันก็จะไหลกลับลงมา ต้องเริ่มใหม่ตลอดไม่ถึงยอดสักที แต่ถ้าเรากัดฟันค่อยๆ เข็นไปเรื่อยๆ อย่างมีวินัย ไม่หยุดแม้จะเหนื่อย แม้จะช้าบ้าง แต่ในที่สุดมันก็จะไปถึงยอดเขาได้จริง ๆ ความสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญกว่าความเร็วหรือการป่าวประกาศจริง ๆ นะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ วินัยและความสม่ำเสมอเนี่ยมันคือเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนเป้าหมายของเราไปข้างหน้า ส่วนการไม่ป่าวประกาศหรือการทำงานเงียบๆเนี่ยมันคือการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อให้เครื่องยนต์นี้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ปราศจากการรบกวนหรือการสูญเสียพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นค่ะ และท้ายที่สุดอย่างที่ทุกแหล่งข้อมูลย้ำตรงกันเลยนะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงนั่นแหละค่ะ คือข้อพิสูจน์ที่ทรงพลังที่สุด ความสำเร็จจะพูดแทนเราเอง ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดใด ๆ มาเสริมเลย
ครับ แล้วนอกจากเรื่องความสม่ำเสมอแล้ว มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่สำคัญต่อความสำเร็จที่ยั่งยืนแบบนี้
มีค่ะ อีกปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ทัศนคติที่เรามีต่อความล้มเหลวค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนจริง ๆ มักจะไม่มองว่าความล้มเหลวคือจุดจบนะคะ แต่เขาจะมองว่ามันคือบทเรียน คือข้อมูลล้ำค่าที่จะนำไปปรับปรุงแก้ไขได้ พวกเขาล้มแล้วลุกได้เร็ว แล้วก็เรียนรู้จากมันเสมอ นอกจากนี้พวกเขาก็ไม่เคยหยุดเรียนรู้หรือหยุดพัฒนาด้วยค่ะ แม้ว่าจะประสบความสำเร็จไปแล้วก็ตาม เพราะโลกมันหมุนไปข้างหน้าตลอดเวลาเนาะ การหยุดนิ่งก็เท่ากับถอยหลัง
ชัดเจนมากครับ ทั้งเรื่องกับดักทางจิตใจ เรื่องอิทธิพลภายนอก พลังของความเงียบ การปกป้องเป้าหมาย แล้วก็แก่นแท้ของการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ งั้นก่อนที่เราจะจบการสำรวจความคิดของเราในวันนี้ เราลองมากลั่นประเด็นสำคัญสำคัญกันอีกสักครั้งดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
กวนต่างๆ นานา ทั้งคำวิจารณ์คำแนะนำที่ไม่ตรงจุด หรือแม้แต่ความอิจฉาริษยาที่อาจจะตามมา แล้วก็ยังต้องเสียพลังงานไปกับการอธิบาย การปกป้อง หรือการจัดการกับความคาดหวังของคนอื่นอีก
ค่ะ ในทางกลับกันการเลือกที่จะทำงานอย่างเงียบๆ กลับมีประโยชน์ในแง่ของการปกป้องความฝันของเราที่มันยังเปราะบางอยู่ ช่วยสร้างสมาธิ ให้เราโฟกัสกับการลงมือทำได้อย่างเต็มที่ และท้ายที่สุดคือการปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นเครื่องพิสูจน์ด้วยตัวมันเอง ซึ่งมักจะน่าเชื่อถือแล้วก็ทรงพลังกว่าคำพูดเสมอๆ สรุปสั้นๆก็คือทำงานหนักในความเงียบ แล้วปล่อยให้ความสำเร็จส่งเสียงนั่นเองค่ะ
โอ้โห เป็นการสรุปที่กระชับแล้วก็ตรงประเด็นมาก ๆ เลยครับ ทีนี้เอ่อเพื่อให้การพูดคุยของเรามันมีมิติมากขึ้นไปอีกนิดนึง ผมขอชวนคิดต่อไปอีกหน่อยได้ไหมครับ
น่าสนใจค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
ครับ คือในขณะที่เราเราเห็นข้อดีมาก ๆ เลยของการไม่แชร์เป้าหมายกับคนทั่วไปเนี่ย มันพอจะมีข้อยกเว้นบ้างไหม หรือว่าสถานการณ์ที่เราอาจจะเลือกแชร์กับคนบางกลุ่มได้ เช่นการบอกเป้าหมายกับ mentor ที่เราไว้ใจจริง ๆ หรือกลุ่มเพื่อนสนิทมากๆ ที่เรารู้ว่าเขาพร้อมจะสนับสนุนอย่างสร้างสรรค์แน่ ๆ หรือแม้แต่การแชร์เพื่อสร้างพันธสัญญากับตัวเอง accountability ว่า เออเราบอกไปแล้วนะ เราต้องทำให้ได้อะไรแบบนี้ การแชร์แบบจำกัดวงมาก ๆ แบบเนี้ยมันพอจะเป็นประโยชน์ได้บ้างไหมครับ หรือว่าการเก็บเงียบสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยจนกว่าจะสำเร็จ คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดเสมอไป
โอ้โห นั่นเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ แล้วก็ท้าทายแนวคิดที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลยนะคะ มันเปิดประเด็นเรื่องคุณภาพของการแชร์ไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณอย่างเดียว การเลือกว่าจะแชร์กับใครเมื่อไหร่และเพื่ออะไร อาจจะเป็นกุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่งก็ได้ นอกเหนือไปจากการเลือกที่จะเงียบโดยสิ้นเชิง เป็นคำถามที่น่าจะจุดประกายให้ผู้ฟังได้นำกลับไปขบคิดต่อยอดในบริบทของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มาร่วมเจาะลึกแนวคิดที่ทั้งท้าทาย แล้วก็น่าสนใจนี้ไปด้วยกันครับ
ยินดีเสมอค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ